สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ การเดินทางของดาวใหญ่ดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเข้าครองเรือนกรรมะการบริหารการจัดการความเป็นไปของวิถีชีวิตรวมถึงเคราะห์รวมถึงโชครวมถึง ภารกิจ ในชีวิตของท่านหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วค่ะว่าคุณมีเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายนะคะ การเดินทางของดาวเสาร์ตัวที่สองบทเรียนชีวิตของมนุษย์เข้ามาเล็งลัคนาของคุณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสาเพ่งเล็งรักอสุราพรหมเมธอัสดาว่าไว้ ถามว่าดาวเสาร์คืออะไร ดาวเสาร์คือหนี้สินหนี้กรรมเก่าดาวมฤตยูคือภัยอาเพศสถิตอยู่ในเรือนภพที่สิบเล่นงาน ส่งผลต่อ ราศีของคุณแน่นอน ดาวเสาร์ดาวแห่งความทุกข์เข้ามาเล็งลัคนาความเครียดความทุกข์โรคภัยปัญหาหนี้สินหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเล็งลัคนากลายเป็นความทุกข์สองเท่า กลายเป็นความทุกข์สองเท่านะคะ จัดทำไว้แล้ว ทุกวันเกิด คุณเกิดวันพฤหัสบดีราศีกรกฎคุณเกิดวันอังคารราศีกรกฎทำไว้หมดแล้วค้นหาให้เจอนะคะ มันมีดาวสองดวงขยับในเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ส่งผลดีต่อวิถีชีวิตของคุณ ส่งผลดีอย่างไร เพราะ ดาวหนึ่งดวงที่หนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนภพสุภะ สุภะคือความสำเร็จความสมหวังความปรารถนาความเจริญงอกงามคืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดวาดหวังแล้วมันจะสำเร็จนะคะ เข้าสู่เรือนภพสุภะ ตรีโกณกับลัคนาอย่างน้อยดาวพฤหัสบดีคือตัวบุญก็ยังจะมาคุ้มครองหลังจากที่คุณโดนเล่นงานมาหลายปี ตัวการตัวที่สองที่จะทำให้วิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนไปก็คือดาวราหูค่ะ มฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเขาเล่นงานคุณมรมมงาราหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ดาวราหูเนี่ยค่ะตัวการเปลี่ยนแปลงเจอปุ๊บพลิกปั๊บไม่ว่าจะพลิกอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นวิถีชีวิตของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีโอกาสพลิกผัน เป็นไปในทางบวก ดิฉันพูดในคลิปของดาวมฤตยูซึ่งจัดทำไปแล้วว่าการที่ดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คนราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นต่อเพื่อนในเรื่องของการขยายชีวิตแต่ แต่อย่าลืมว่าดวงส่วนตัวบางคนอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนคำทำนายเพราะ พื้นดวงแต่ละท่านมีบุญบาปไม่เท่ากันมีโครงสร้างมีดวงดาวที่นอนอยู่ในในตรงนี้มีมุมดาวที่ไม่เท่ากันนะคะแต่ส่วนมากบอกเลยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขึ้นเป็นที่หนึ่งในความโชคดีของดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภประกอบกับดาวราหูกำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณค่ะ กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณ ความสำเร็จสมหวังหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรอคอยหรือวิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ดาวราหูเข้ามาสู่เรือนราศีเมษซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่นี้ค่ะ มันจะส่งเสริมให้เป็นลักษณะมีโชคแบบ ใหญ่กระทันหัน มีโชคแบบไม่นึกไม่ฝันได้เกินคาด ได้เกินคาดแต่ ขอแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับดาวเจ้าเรือนอังคารในพื้นดวงของคุณว่าเป็นทักษะอะไรด้วยแล้วก็อยู่ในเรือนอะไรด้วยแล้วก็ตำแหน่งอะไรด้วยแต่วันนี้คลิปนี้ที่ฉันจะขอพูดแค่ว่า เมื่อดาวราหูตัวโชคใหญ่เข้ามาในเรือนดาวอังคารซึ่งจะส่งผลให้คนราศีกรกฎลัคนากรกฎ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเปลี่ยนแปลงเคราะห์เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงบริบทชีวิตเนี่ยค่ะด้วยเรื่องหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์ ดาวอังคารทักษาเดชก็อาจจะเป็นคนมีอำนาจวาสนาเพิ่มมากขึ้นคนวันจันทร์ดาวอังคารทักษาอายุ วิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะคะจะเปลี่ยนไปทางทางทางไหนถ้าใครมีวิถีชีวิตที่โหแบบ รุ่งริ่งมากที่ผ่านมาทำยังไงก็ไม่ขึ้นไม่เกิน โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดโชคเกิดลาภดาวเสาร์ทักษาสีสิริมงคลโชคลาภโหจะให้ใหญ่มาก คนเกิดวันอังคารดาวอังคารคือดาวบริวารคือตัวคุณและคนรอบข้างคนในสายเลือดมีโอกาสเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตค่ะ แต่ให้ระวังหน่อยดาวอังคารคือทักษะลักษณะของอารมณ์ความโกรธความโมโหเมื่อดาวราหูเข้ามาอาจจะมีเรื่องตกอกตกใจแต่ถ้าถ้าดวงคุณดีมีโอกาสที่จะเกิดโชคมากมายจากตัวคุณเองหรือคนรอบข้างหรือบุตรหลานบริวารหรือคนในครัวเรือนของเขาจะของเราเจริญรุ่งเรืองค่ะ คนเกิดวันพุธ <coughs> กลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันดาว อังคารทักษากาลกินีกาลกินีก็คือสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายหรือคนเกิดวันพุธกลางวันมีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองหรือแม้แต่อาจจะนำพาความที่ไม่ดีทั้งหลายมานั้นมาพิจารณาแล้วก็ดำเนินชีวิตไปในทางที่บวกขึ้นคุณจะได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความคิดความอ่านและวิถีชีวิตของคุณเมื่อดาวราหูยกเข้ามาคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีดาวเสาร์ทักษากาลกินีเจ้ากรรมนายเวรยังเล่นงานคุณอยู่แต่ดาวราหูสภาพวิถีชีวิตของคุณคุณจะฮึดและก็มุมานะเพราะว่าดาวอังคารทักษะอุตสาหะคุณจะมีความเพียรพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัวคุณจะมีความเพียรพยายามในการเปลี่ยนแปลงโชคโชคและก็เคราะห์เคราะห์กรรมไม่ว่ามุมบวกหรือมุมลบของคุณให้ มีโอกาส ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคไปได้คุณต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักคุณจะมุมานะคุณจะมีพลังกายพลังใจในการสู้ชีวิตอย่างมากเลยทีเดียวคนเกิดวันศุกร์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสลิเรื่องโชคเรื่องลาภ <coughs> เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คุณเจริญงอกงามและก็สุขสมบูรณ์พูนสุขขึ้นคนเกิดวันศุกร์ลัคนาราศีกรกฎ สายเงินทอง แต่ตอนนี้คุณกำลังเร่าร้อนเพราะคุณเรื่องของการลงทุนของคุณหลายคน ลงทุนในตลาดคริปโตก็เลยหุ้นก็เลยดิ่งอยู่ช่วงนี้แต่ดาวราหูจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงบริบทเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์เรื่องโชคเรื่องลาภของคุณให้มีแนวโน้มไปในทางที่อาจจะบวกขึ้นก็ได้คนเกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์ดาวราหูทักษาเดช แล้วก็ดาวอังคารทักษามนตรีคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะคุณกำลังสร้างเบาะพบเบาะเบาะ บ่มเพาะ บ่มเพาะชีวิตของคุณให้เจริญรุ่งเรืองเลยพอดาวราหูเข้ามาคุณจะกลายเป็นคนมีอำนาจวาสนาแล้วก็มีชื่อเสียงบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันพุธราหูกลางคืนคนเกิดวันพุธราหูกลางคืนดาวเสาร์ทักษามนตรีคุณกำลังขยายปีก คุณกำลังมุ่งมั่นในการสร้างขยายปีกกิ่งก้านสาขาของคุณให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นดาวอังคารทักษามูละรากฐานแก่นสารทรัพย์สินสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความมั่นคงดาวราหูจะเข้ามาช่วยให้คุณ ได้ได้ลุกปฏิวัติปฏิบัติแล้วก็ทำการทำงานพร้อมที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตแต่ดาวพฤหัสบดีทักษากาลกินียังมีปัญหาและอุปสรรคให้ต้องคอยแก้ไข นี่คือภาพรวมคร่าวๆของคนราศีกรกฎลัคนากรกฎเมื่อดาวราหูยกเข้าสู่ราศีเมษเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ